นี่ ไข่ปลาดอง หรือส้มไข่ปลา สั่งมาเจ้า <laughs> เน้นๆ ผักก็บ่มีหยังเจ้า บ่มีผัก บ่ได้ซื้อ ด้วยความที่สั่งมาแล้วเพิ่งมาถึงเจ้า เจิ้มแล้วกำลังจับ ก็เลยจะกิน เพราะว่าบัดแลงเนี่ย จะไปกินข้าวกับลูกค้า เลยจะกินนิดหน่อยเจ้า ส้มกำลังจับ เพราะว่าถ้าเป็นสีส้มแหมน้อยนี่มันก็จะส้มล้ำเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้า กำแรกแหกมัน อืม กำลังจับพอดีเจ้า อืม สั่งมาสองอย่าง สั่งปลาส้มกับไข่ปลา ปลาส้มเนี่ยยังบ่เป็นแต่เจ้า จูนเอา อืม บ่ฮู้ก็ยังกินกับผักหยังเนาะ อืม อืม อร่อย กระเทียม ต้องรีบเอาใส่ตู้เย็นเจ้า อันเนี้ยจับปลาเข้าแล้ว อืม กินข้าวกำแน่น้อย ไข่ปลานักเยอะ อืม เป็นพวงเลยอะ ใหญ่นำไปเนาะ อืม ไข่ปลาดอง ไข่ส้มไข่ปลาเนี่ย สั่งมาบ่อยอยู่เจ้า แต่บางทีมาถึงเฮาแล้วอะ มันส้มล้ำ อืม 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 เข้ากันติดมือ อืม อืม หน่อโอยังเหลืออยู่เจ้า อืม อืม